สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง เคารพในการศึกษา
ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่ธรรมทายาททุกท่าน เมื่อธรรมทายาททุกท่านได้มาบวชเป็นพระภิกษุ หน้าที่ของพระภิกษุ อย่างหนึ่งก็คือการศึกษา เมื่อมาบวชเป็นพระแล้วจะศึกษาเรื่องอะไร การศึกษาของพระก็คือศึกษาในด้านไตรสิกขา คือศีล สมาธิ และปัญญา ศีลเราก็ศึกษาเพื่อให้รู้ข้อกำหนดของความเป็นพระอะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ อะไรควร อะไรไม่ควร ศีลที่เรารักษาก็จะทำให้เกิดความสะอาด เมื่อมีความสะอาดใจ เรามีสมาธิก็เกิดความสว่าง และท้ายที่สุดเกิดปัญญาคือความสงบ ในวันนี้ก็มีตัวอย่างเกี่ยวกับความใคร่ในการศึกษา เป็นตัวอย่างที่ใกล้ตัวก็คือตัวอย่างของน้ำชา ดังนี้ ถ้วยหนึ่งเป็นชาที่ไม่มีน้ำอยู่ เมื่อเราเทน้ำชาลงไป ก็สามารถรองรับได้ แต่อีกถ้วยหนึ่งเป็นชาที่มีน้ำชาเต็มอยู่แล้ว เมื่อเราเทลงไป เทไปเท่าไหร่ก็ล้นออกจากถ้วย ไม่สามารถที่จะรองรับน้ำชาเพิ่มได้ ฉันใด ความเคารพในการศึกษาของเราก็เช่นเช่นเดียวกัน ถ้าเรามีความเคารพ ทำตัวเองให้ว่าง พร้อมจะรองรับ ก็จะสามารถรองรับคุณธรรมความดีความรู้ความสามารถได้ แต่ถ้าเราคิดว่าตัวเราเก่งแล้ว มีความรู้มากอยู่แล้ว คุณธรรมความดีของผู้อื่นก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดมาสู่เราได้ ตัวอย่างที่ดีของพระพุทธศาสนา ก็คือพระราหุล ผู้เป็นเอตทัคคะทางด้านผู้ใคร่ในการศึกษา พระราหุลนั้น ที่ท่านเป็นเลิศทางด้านนี้ได้รับตำแหน่งเอตทัคคะทางด้านนี้เพราะว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาท่านก็กำเม็ดทราย ว่าวันนี้เราจะศึกษาให้เจนจบความรู้ทั่วถึงประดุจเม็ดทรายที่เรากำขึ้นมา เหมือนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้โอให้โอวาทไว้ว่า ดังพระราหุลที่กำเม็ดทรายให้เป็นผู้ใคร่ในการศึกษา ให้โอวาทแก่ผู้ที่เรียนบาลีว่า ไม่ได้หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายที่จะเรียนรู้พระธรรม เพื่อนำไปปฏิบัติ บาลีของเราถ้าสอบได้ปทเก้า ก็ยังมีการประพฤติปฏิบัติคือปทสิบ เพื่อเรียนรู้การประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงธรรม รู้แจ้งในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นต้น การศึกษาของเรา ชาวไทยนั้นเป็นผู้ที่มีความเคารพอ่อนน้อม ถ่อมตน เป็นผู้ที่มีความเคารพในการศึกษาดังตัวอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทัตตชีโวในสมัยที่ท่านเป็นนักศึกษา ท่านก็สืบหาว่า เอ๊ะ ตอนท่านเรียนอยู่ ทำไม เวลาท่านไปเรียนกับครูชาวต่างชาติ นอกเวลาแล้วท่านไปถาม ครูก็ตอบยินดี ที่จะให้ความรู้ แต่นักชาว ต่างชาติท่านอื่นไปถาม ทำไมไปถามแล้วคุณครูไม่ตอบ ก็บอกว่าให้ไปถามในเวลาเรียน เวลายืมเลคเชอร์ชาวต่างชาติเพื่อนๆกัน มันเป็นภาษาอังกฤษ เรียนแรกๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็ไปยืม เพื่อนก็ให้ยืม เอ๊ะ คนอื่นมายืมกลับไม่ให้ นี่เป็นเพราะเหตุใด ตรองไปตรองมาสังเกตไปสังเกตมาก็รู้ว่า อ๋อ เพราะเรา เป็นผู้ที่มีความเคารพอ่อนน้อมไปที่ไหน เราก็ตั้งใจเคารพ ในที่นั้นๆ ในการศึกษานั้นๆ เพราะว่าเรียนที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย นักเรียนมีสิทธิเสรีภาพ จะเอาขา ขึ้นมาพาดโต๊ะเรียนก็ได้ ถามว่าเรียนไปมีนักเรียนเอาขามาพาดชี้มาทางหน้าเรา ครูชอบไหม บอกไม่ชอบ คุณครูไม่ชอบแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเป็นเมืองประชาธิปไตยมีสิทธิเสรีภาพ ในเมื่อเธอทำอย่างนั้น ถึงเวลาจะเรียนจะสอนก็ทุ่มเท จะเรียนสอนถ่ายทอดความรู้ก็ได้ไม่เต็มที่ นอกเวลาก็ไม่ต้องมาว่ากัน เพราะขาดความเคารพ บางทีเด็ก นักศึกษาที่มาถามก็ไม่ได้ถามเอาความรู้ แต่ถามเพราะว่าอยากลองภูมิมั่ง ดังนี้แล้วเวลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเราเป็นคนไทยที่มีความเคารพ เวลาไปถามไป ศึกษาปรากฏว่าคุณครูให้ความเอ็นดูเป็นอย่างดี บางที นอกเวลาวันหยุดก็เชิญไปทานข้าว ติดขัดอะไรมาถาม ทั้งๆที่ชาวต่างชาติ ถ้าจะให้มาทานข้าวบ้านเป็นเรื่องใหญ่ต้องปรึกษาคนในครอบครัว แต่ก็เชิญ นักเรียนไทย มาทานข้าวบ้านสอบถามอะไรได้เลยที่ติดขัด จะไปวิทยาลัยช่วง ที่มีงานนอกเวลาแล้วสงสัย ก็เชิญ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรโบราณอย่างเช่นอียิปต์มีพีระมิดที่น่าทึ่งเป็นต้น ทำไมความรู้ทิ้งเสื่อมหายไป เหตุผลหนึ่งก็คือ รุ่นต่อรุ่นหลังๆขาดความเคารพความรู้วิทยาการต่างๆ ก็เลยสูญหายไป ในวันนี้นอกจากเราจะส่งเสริม เรื่องการศึกษาแล้ว เราก็ต้องส่งเสริมเรื่องความเคารพให้เกิดขึ้น เหมือน พระ อรหันต์ ที่เกิดขึ้นในสมัยก่อน ที่ท่านเกิดขึ้นเพราะท่านเป็นผู้ที่มีความใฝ่รู้ในการศึกษายกตัวอย่างเช่น ภิกษุณีท่านหนึ่งเมื่อก่อนเป็นปริพาชิกา ศึกษาคาถามาจนเก่งไปที่ไหนเอากิ่งชมพู่ปักทราย สอบถาม ใครสามารถโต้วาทีได้ ให้ล้มกิ่งชมพู่แล้วมาโต้วาทีกันไปที่ไหนไม่มีใครสามารถล้มนางได้ไม่มีใครกล้า วันหนึ่งพระสารีบุตรสอบถามสาเหตุ พอรู้ปุ๊บ ให้เด็กล้มกองทราย นางก็มาถามเด็กเอ๊ะทำไมทำอย่างนี้ล่ะ พอรู้สาเหตุอ่าพระสารีบุตรอยากจะโต้วาทีกับเราหรือ ก็เลยมาโต้วาที ปรากฏว่าโต้วาทีกับพระสารีบุตร ถามคำถามตั้งพัน พระสารีบุตรก็ตอบได้หมด แต่พระสารีบุตรถามกลับแค่คำเดียว อะไรที่เรียกว่าหนึ่ง นางตอบไม่ได้ และอะไรที่เรียกว่าหนึ่งล่ะถ้า ตอบ พระสารีบุตรตอบมาว่าพุทธมนต์พอนางได้ทราบคำตอบทึ่งมากก็อยากจะเรียนรู้เป็นผู้ที่มีความกระหายใคร่จะเรียนรู้จะเรียนได้ก็ต้องบวชก็เลยบวช ท้ายที่สุด บวชแล้วสามารถบรรลุธรรม ได้รวดเร็วจากการประพฤติปฏิบัติ และก็เป็นเอตทัคคะทางด้าน บรรลุธรรมได้รวดเร็ว นี่ก็เป็นตัวอย่างว่าถ้าเรามีความใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาในทาง ที่ดีท้ายที่สุดก็ย่อมได้รับผลในความสุขก็คืออรหัตผลกำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้น ความเคารพในการศึกษานั้น เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ในชาติปัจจุบันที่เราได้ศึกษาเราจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไม เจ็ดวัน ไม่กี่วันเรียนจบความรู้ของอาจารย์เกลี้ยงเลย ย้อนไปในอดีต ชาติที่พระองค์สั่งสมบารมีกว่าจะมีวันนี้ได้ พระองค์เป็นผู้ที่ใฝ่เรียนรู้ไม่ว่าอาจารย์ จะยากดีมีจนฐานะเป็นอย่างไรจะเกิดในตระกูลสูง ตระกูลปานกลางหรือตระกูลต่ำ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ ตั้งใจเคารพในการศึกษาเสมอกัน ไม่มีดูถูกดูหมิ่น คนที่ดูถูกดูหมิ่น ก็เหมือนคนที่ชาล้นถ้วย ความรู้ในที่สุดก็จะเสื่อมได้ ดังเช่นตัวอย่างของชายหนุ่มท่านหนึ่ง เป็นที่เป็นผู้ที่มีมนต์วิเศษ เรียกว่าเสกคาถา ต้นมะม่วงออกลูกหอมหวาน เป็นที่ถูกอกถูกใจ ถูกอกถูกใจขนาดพระราชาชิมติดใจ เรียกไปรับใช้ใกล้ชิด มนต์ที่ได้มานั้นเป็นที่น่าทึ่งมาก สามารถเนรมิตมะม่วงได้ทันทีชั่วพริบตา พระราชาก็เลยสอบถามว่ามนต์นี้ท่านได้แต่ใดมา ชายหนุ่มท่านนี้นี่กว่าจะเรียนมนต์ได้นี่ไปตักน้ำผ่าฟืน ตั้งใจอุปถากรับใช้กว่าจะได้มนต์มากับคนผู้เป็นวรรณะจัณฑาลคือวรรณะต่ำสุด เรียกว่าสิ้นไร้ไม้ตอก แต่พอพระราชาถามอายอาจารย์ก็เลยบอกว่าเรียนมาจากอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ก็ด้วยความเขินอายด้วยความดูถูกดูหมิ่นอาจารย์ ท้ายที่สุด มนต์ที่เคยเรียนมาตัวเองคิดว่าช่ำชองแล้วคงไม่เป็นไร ปรากฏว่ามนต์ก็เสื่อม พระราชาพอรู้ความจริง ชายหนุ่มท่านนั้นก็ต้องร้องห่มร้องไห้ เพราะเสียของดีที่ติดตัวไปก็เกิดจากการที่ไม่เคารพในธรรม มีการดูถูกดูหมิ่นในธรรมเป็นต้น ท้ายที่สุดนี้ การเรียนการศึกษานั้นเป็นปริยัติเพื่อการปฏิบัติและให้เกิดการปฏิเวธกำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้น พระเณรเราเรียนปริยัติก็ไม่ได้เรียนปริยัติเพื่อการข่มกัน เพื่อการโต้เถียงเป็นปริยัติงูพิษ แต่เพื่อการปฏิบัติให้เกิดความบริสุทธิ์บริบูรณ์ อย่างวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านได้สนทนาธรรมท่านก็ถาม เรียนจบนักธรรมตรีกันแล้วยังจบครับ จบแล้วได้ใบประกาศถามคำหนึ่ง นิสัยมันดีขึ้นมากี่อย่าง อ่า อึ้งกันไปเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าการเรียนจบใบใบประกาศมาแผ่นหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่านิสัยจะดีขึ้น แต่การที่เราจะมีนิสัยที่ดีขึ้นก็เกิดจากการเอาความรู้ที่ได้นั้นมาปฏิบัติให้เกิดผลจริง ท้ายที่สุดนี้ ความรู้มีมากมาย ในโลกนี้มีหลายๆศาสตร์ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดว่าในแก้วเปล่านี้ เราเอาหินใส่เข้าไป ถามว่าตอนนี้เต็มแล้วหรือยัง อ่าดูแล้วก็เต็ม แต่ เรามีหินก้อนเล็ก เราก็มีพื้นที่ใส่ไปได้อีกฉันใด ถามว่า เต็มแล้วหรือยัง บางท่านก็บอกว่าอาจจะเต็มแล้ว บางท่านก็บอกว่ายังไม่เต็ม จริงๆแล้วก็ยังไม่เต็ม เราก็ยังสามารถ ใส่น้ำเข้าไปได้อีก เห็นอะไรไหมครับ ชีวิตของเรา มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน เราจะเอาสิ่งใดในชีวิต ใส่เข้าไปในเวลาจำกัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น ถ้าเราใส่ สิ่งที่เป็นหลัก ของชีวิตเราเข้าไปก็คือหินก้อนใหญ่ก่อน อย่างอื่นก็สามารถใส่เข้ามาได้อีก แต่เมื่อใดก็ตามที่ชีวิตเราไม่ได้เอาหลักในชีวิต คือ สิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตแล้ว สิ่งที่เป็นสิ่งหลักๆก็จะใส่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในชีวิตพระเราสิ่งที่เป็นหลัก ก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรม การดำเนินตาม ไตรสิกขา ก็คือศีลสมาธิปัญญาก็เป็นสิ่ง หลักของการบวชในคราวนี้ ก็ขอ อนุโมทนาสาธุการกับ เหล่าธรรมทายาททุกท่านที่ได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตัวเองได้มาบวชในรุ่นแสนรูปในเข้าพรรษานี้ ขออนุโมทนาและขอจบเพียงแค่นี้